หลังเก็บเกี่ยวจะปรับปรุงดินใส่อะไรก่อนดีครับ ตัวแรกที่อยากให้ทำก่อนเลยคือการเติมอินทรีย์วัตถุให้กับดินครับ เราเติมอินทรีย์วัตถุให้กับดิน เพื่อทำให้ดินเรามีอินทรีย์วัตถุครับ เพราะในหนึ่งฤดูกาลเราจะโดนการชะล้าง ฝนตกบ้างอะไรบ้าง อินทรีย์วัตถุหน้าดินนะครับมันจะหายไป เราต้องเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไปก่อนเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะ ไปกระตุ้นการทำงานของจุลินทรีย์ต่างๆ ในดินครับ อินทรีย์วัตถุเนี่ยไปย่อยซากพืชซากสัตว์ ไปกระตุ้นการทำงานของไรโซแบคทีเรียครับแบคทีเรียที่กระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชครับคือรากพืชมันจำเป็นจะต้องมีไอ้พวกไรโซแบคทีเรียทำให้การแตกของรากมันออกมาได้ดีขึ้นครับรากมันก็จะแตกออกมาเยอะชอนไชหาอาหารได้ดีขึ้น ต้นจะฟื้นเร็ว ก็แนะนำเป็นตัวแบล็กเอิร์ธก็ได้ครับเพราะแบล็กเอิร์ธมีปริมาณอินทรีย์วัตถุอยู่ค่อนข้างสูงครับพ่นก่อนหรือเอาหว่านก่อนได้ พอเสร็จแล้วนะครับเรามาปรับค่า pH ดินครับ pH ดินปรับให้มันอยู่สัก ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ครับ pH ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า มันจะทำให้การละลายของธาตุอาหารที่อยู่ในดินเนี่ยครับมันละลายออกมาได้ ในปริมาณที่พอเหมาะ ดินเป็นกรดก็ละลายธาตุที่เป็นพิษกับพืชออกมาได้เยอะเกิน หรือดินเป็นด่างก็ละลายธาตุบางตัวที่เป็นพิษกับดินได้เยอะเกิน แต่ถ้าเกิดมันอยู่สัก ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า มันจะอยู่ในเลนส์ที่พอดีครับ การละลายของธาตุอาหารต่างๆเนี่ยมันจะออกมาในปริมาณที่พอดิบพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไป และโดยเฉพาะนะครับชาวสวนเราที่ทำทุเรียนเราจะใส่ฟอสฟอรัสเยอะ โดยเฉพาะฟอสฟอรัสมันจะตกค้างในดินเยอะ ฟอสฟอรัสในดินจะปลดปล่อยหรือละลายออกมาอยู่ในรูปที่ใช้ได้ จะมีอยู่สองกรณี อินทรีย์วัตถุต้องดี สอง pH ดินต้องอยู่ระยะ ห้าจุดห้าถึงหกจุดห้า การละลายจะออกมาได้ดี หลังการเก็บเกี่ยวทุเรียน เราเติมอินทรีย์วัตถุให้กับดินก่อน แล้วก็ปรับ pH ดิน ตัวปรับที่มันมีคุณสมบัติหลากหลาย ไม่ได้อยากจะแค่ปรับดินอย่างเดียว แต่ยังมีธาตุอาหารอื่น เช่น เติมแคลเซียม หรือมีฮิวมิกผสมอยู่ด้วย ช่วยอินทรีย์วัตถุในดินให้มากขึ้นไปอีก ก็แนะนำเป็นตัวยิปมันของตัวตะวันเพชร ยิปมันมันคือสารปรับปรุงดินที่รวมมาหลายตัวครับ ตัวแรกคือโดโลไมต์ครับ โดโลไมต์มีฤทธิ์ในการปรับ pH ดินที่เก่ง ตัวที่สองคือยิปซัม ข้อดีของยิปซัมคือยิปซัมมันจะไหลลงไปใต้ดิน มันจะลงไปได้ลึกกว่าโดโลไมต์ครับ และตัวยิปซัมจะเก่งในเรื่องของปรับปรุงโครงสร้างดิน ดินใครที่เป็นดินทึบดินแน่น ดินที่มันเป็นก้อนๆ ดินที่ไม่ค่อยแตกตัว เอายิปซัมใส่ไป มันจะไปช่วยทำให้ดินฟูขึ้นครับ เราเลยเห็นการโฆษณาขายยิปซัมในบางพื้นที่ใส่แล้วดินฟู แก้ดินดาน แก้ปัญหาดินเค็ม ดินด่างใส่ยิปซัมจะดี เพราะในยิปซัมมันจะมีแคลเซียมซัลเฟต ซึ่งตัวแคลเซียมมันจะไปไล่โซเดียมที่เป็นเกลือออกจากดิน ลดความด่างหรือความเค็มลง แล้วมีแมกซัลเฟตช่วยกระตุ้นการแตกรากเพิ่มความเขียวให้กับพืชทำสองอย่างนี้ก่อนแล้วงานเก็บเกี่ยว หลังจากนั้นเราจะเติมปุ๋ยเข้าไป จะใส่อินทรีย์เคมี หก สาม สาม ยี่ห้า เจ็ด เจ็ด ที่เป็นเคมีกระตุ้นการแตกใบ สิบแปด สี่ ห้า อะไรตามสูตรที่เราต้องการใส่ไปได้เลยครับ แต่ก่อนจะใส่ปุ๋ยเติมอินทรีย์วัตถุแล้วก็ปรับปรุงดินก่อน